ดูดูแล้วเวลาของโธมัส ทูเคิลกุนซือใหญ่ของบาเยิร์นใกล้จะหมดลงแล้วล่ะครับหลังมีข่าวว่าอีกไม่นานอาจจะโดนไล่ตะเพิดออกจากตำแหน่งเนื่องจากพี่แกทำผลงานได้อย่างย่ำแย่สุดๆล่าสุดบุกไปแพ้ลาซิโอศูนย์ประตูต่อหนึ่งในศึก ยู ซี แอล รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเอาแฟนบอลเสือใต้หัวร้อนโกรธเป็นฟืนเป็นไฟที่เฮดโค้ชรายนี้พาทีมโชว์ฟอร์มไม่สมกับการเป็นยักษ์ใหญ่ยุโรปมันไม่ใช่แค่ผลงานอันย่ำแย่จากการแพ้ลาซิโอหรอกนะครับที่บาเยิร์นคิดจะปลดทูเคิลแต่มันมีเหตุผลหลายอย่างที่ทูเคิลใกล้หมดความชอบธรรมในการทำงานที่อาริอันอารีนาจะเป็นเรื่องไหนบ้างไปวิเคราะห์กันได้ในคลิปนี้ครับ สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ เคยได้ยินคำนี้กันไหมครับใครมาคุมทีมบาเยิร์นแม่งก็ได้แชมป์เพราะนี่คือลีกบอดเสือใต้ครองแชมป์อยู่เพียงสโมสรเดียวเป็นแชมป์บุนเดสลีกาแบบนอนมา สิบเอ็ด ปีติดต่อกันดังนั้นการย้ายมาของแฮร์รี่เคนใครๆก็มองว่าเคนจะได้ถ้วยแชมป์ใบแรกมาประดับบารมีได้อย่างแน่นอนเลือกสโมสรที่ชัวร์เรื่องการคว้าแชมป์ซะขนาดนี้แต่กลายเป็นว่าอาถรรพ์เคนจะเกิดขึ้นในซีซั่นนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับเพราะช่วงก่อนออกสตาร์ทซีซั่นบาเยิร์นแพ้กับไลป์ซิกไปศูนย์ประตูต่อสามพลาดคว้าแชมป์ ดี เอฟ เบซูเปอร์คัพจากนั้นรายการต่อมาอย่าง ดี เอฟ เบโพคาวเสือใต้ก็ทำเรื่องช็อกโลกตบรอบสองด้วยการแพ้ซาร์บุสเคนทีมจากดิวิชั่นสามในขณะที่บุนเดสลีกาเยอรมันก็เริ่มมีแววแล้วว่าพวกเขาจะป้องกันแชมป์ไม่ได้เพราะหลังจากแพ้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นศูนย์ประตูต่อสามทำให้เสือใต้ตอนนี้มีแต้มตามหลังห้างขายยาวไปแล้วห้าคะแนนแม้ดูดูแต้มจะยังไม่ห่างแต่ดูจากฟอร์มแล้วยากเหลือเกินแหละครับที่ใครจะมาหยุดลูกทีมของชาบี้อลองโซได้ในตอนนี้ล่าสุด ยู ซี แอล อีกหนึ่งรายการที่บาเยิร์นตั้งเป้าจะคว้าแชมป์กระสอบแววล่มปากอ้าวเพราะนัดแรกกระบุยแพ้ลาซิโอในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแม้ว่ายังจะมีเกมที่อาริอันอารีนาอีกหนึ่งนะแต่ใครจะกล้าคอนเฟิร์มแหละครับว่าเวลานี้เสือใต้จะชนะและการันตีเข้ารอบต่อไปดังนั้นถ้าหากว่าบาเยิร์นจบซีซั่นด้วยการว่าวแม่งทุกแชมป์เชื่อว่าทูเคิลชะตาขาดแน่นอนไม่น่าได้ไปต่อเพราะว่าตัวเขานะครับมีส่วนต้องรับผิดชอบเต็มๆซึ่งซีซั่นก่อนที่เข้ามาแทนยูเลียนนาเกลสมันก็ทำทีมตกรอบฟุตบอลถ้วยทั้งหมดอย่างดีนะสุดท้ายมีปาฏิหาริย์คว้าแชมป์บุนเดสลีกามาครองไม่งั้นอาจจะโดนไล่ตะเพิดไปตั้งแต่รอบที่แล้วก็เป็นได้ซึ่งแค่ไอ้แพ้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นคู่แข่งแย่งแชมป์ลีกแบบเละเทะ ศูนย์สาม นะครับก็แทบไม่มีที่ยืนแล้วเพราะว่าแฟนบอลเสือใต้พร้อมใจกันแท็กทีมตามด่าเช้าด่าเย็นเช่นประโยคที่ว่านี่คือโค้ชพลังอวยดีกรีแชมป์ยุโรปแม่งเป็นแค่ภาพลวงตากูจะฟ้องด่าเอโดฟินสไตล์การเล่นก็ไม่มีความชัดเจนไม่มีความยิ่งใหญ่ที่แบบเป็นฉบับของบาเยิร์นสิ่งที่เห็นจนชินตาคือการจ่ายบอลออกด้านข้างและก็ไปต่อไม่ได้หาช่องเขาทำไม่ถูกบางคนบทจะเลี้ยงแม่งก็เลี้ยงแบบไม่ส่งเพื่อนเล่นกันเหมือนไม่รู้ใจช่างลึกลับอะไรสักขนาดนั้นในเกมที่บาเยิร์นแพ้ต่อเลเวอร์คูเซ่นเชื่อไหมครับว่าขุนพลเสือใต้มีสถิติยิงตรงกรอบเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเช่นกันกับเกมที่แพ้ลาซิโอยิ่งหนักกว่าเดิมเนื่องจากบาเยิร์นยิงไม่ตรงกรอบเลยสักครั้งเดียวทั้งที่คุณมีแฮร์รี่เคนจามามูเซล่าและเลรอยซาเน่แต่ทว่าบางคนก็เลี้ยงเก่งเหลือเกินครับนั่นหมายความว่าสองเกมที่ผ่านมาลูกทีมทูเคิลแพ้ด้วยเกมศูนย์ทั้งสองนัดยิงตรงกรอบรวมกันแค่ครั้งเดียวจะโอกาสยิงสิบเจ็ดครั้งเป็นอะไรที่ทุเรศลูกตา นอกจากนี้ยังมีผลงานแย่ๆเกิดขึ้นอีกมากมายครับไล่ตั้งแต่บาเยิร์นไม่เคยแพ้นัดแรกในการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายมายาวนาน สิบเอ็ด ปีสุดท้ายก็มาสิ้นสุดลงในยุคของทูเคิลรวมไปถึงบาเยิร์นนะครับมีผลงานที่ดีมากๆเวลาเจอทีมจากอิตาลีก่อนเกมกับลาซิโอนะครับพวกเขาไม่เคยแพ้ให้คู่แข่งจากกัลโช่เซเรียอามาแล้ว สิบสอง นัดติดต่อกันยามเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกบาเยิร์นชนะทีมจากอิตาลีมากถึง สิบ นัดครั้งสุดท้ายที่แพ้คือนู่นเลยครับอินเตอร์มิลาน สองประตูต่อสามเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด แต่ทว่าผลงานนี้ก็หยุดลงแล้วหลังจากแพ้กับอินซีฟ้าขาวถ้านัดต่อไปที่บาเยิร์นต้องบุกไปเยือนโบคุมได้แค่เสมอหรือถึงขั้นแพ้กลับมาบางทีเราอาจจะไม่ได้เห็นทูเคิลทำหน้าที่โค้ชบาเยิร์นต่อไปก็ได้นะครับเพราะฟอร์เรียนแพทเทนเบิร์กนักข่าวจากสกายสปอร์ตรายงานความเคลื่อนไหวแล้วว่าอนาคตของทูเคิลจะถูกตัดสินในเกมการแข่งขันสัปดาห์นี้ซึ่งด้วยเหตุผลที่กล่าวมาสองข้อนะครับต้องบอกว่ามันก็ชอบธรรมมากพอที่บาเยิร์นสามารถไล่ทูเคิลออกจากตำแหน่งได้แต่พอมีเหตุผลเรื่องนี้เข้ามาเพิ่มเติมก็บอกเลยว่ามีโอกาสที่เสือใต้จะเด้งทูเคิลเร็วขึ้นหรือสูงมากไปกว่าเดิมโดยเฉพาะการมีชื่อชาบี้อลองโซเข้ามาเอี่ยวเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าชาบี้อลองโซกลายเป็นกุนซือเนื้อหอมทันทีหลังจากพาเลเวอร์คูเซ่นขึ้นครองจ่าฝูงบุนเดสลีกาเยอรมันและยังคงไร้พ่ายในเกมลีกซีซั่นนี้โดยมีลิเวอร์พูลเป็นตัวเต็งที่ต้องการได้ตัวเขานะครับไปกุมบังเหียนแทนที่เจอเกนคล็อปที่จะอำลาทีมเมื่อซีซั่นนี้จบลงดังนั้นถ้าบาเยิร์นปล่อยสถานการณ์เป็นแบบนี้ต่อไปชาบี้อลองโซก็จะหลุดลอยไปด้วยทำให้มีรายงานว่าบอร์ดบริหารทัพเสือใต้ต้องการปาดหน้าลิเวอร์พูลเพื่อนำตัวคุณชายไปเป็นกุนซือคนใหม่แทนที่ทูเคิลให้ได้เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับมันมีเงื่อนไขหลุดออกมาโดยระบุว่าเลเวอร์คูเซ่นไม่สามารถรั้งตัวอลองโซให้อยู่กับทีมต่อไปได้ถ้าหากวันลิเวอร์พูลบาเยิร์นหรือเรอัลมาดริดติดต่อเข้ามาซึ่งทั้งสามสโมสรยักษ์ใหญ่ล้วนเป็นอดีตต้นสังกัดชาบี้ดังนั้นนะครับบาเยิร์นจะใช้ไม้ตายตรงจุดนี้เพื่อดึงดูดอลองโซมากุมบังเหียนไม่ต้องย้ายไปไหนไกลแค่อยู่ในเยอรมันเหมือนเดิมก็พอนะพี่นะ สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ